ฟัง อี พี นี้แล้วคุณจะกำจัดความกลัวที่แฝงอยู่ในจิตใจและความคิดของคุณได้ คุณจะกลายเป็นคนกล้าหาญและไม่หยุดนิ่งหรือย่ำอยู่กับที่ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะคุยกันและรู้ทันในเรื่อง ห้า สัญญาณที่บอกว่าความกลัวยึดครองความคิดของคุณได้แล้ว และคุณกำลังเป็นอัมพาตทางความคิด พร้อมกับแนวทางเบื้องต้นสำหรับแก้ไขนะครับ ความกลัวเป็นปีศาจเจ้าเล่ห์ มันสามารถแอบเข้ามาหาคุณและก็ครอบครองชีวิตบางส่วนของคุณ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ คุณจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันทำลายชีวิตของคุณไปมากแค่ไหน แต่ในฐานะมนุษย์ที่เราต้องเติบโตและก้าวไปข้างหน้าเสมอ คุณไม่สามารถปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำชีวิตของคุณได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด มันจะดูดความกล้าหาญ ความหวัง และความมุ่งมั่นของคุณออกไป ใน อี พี นี้ได้รวบรวมสัญญาณ ห้า ประการเพื่อช่วยให้คุณทราบได้ว่า ความกลัวกำลังหยุดชีวิตคุณในด้านใดด้านหนึ่งไว้อยู่หรือไม่ นอกจากนี้เรายังจะคุยกันเกี่ยวกับวิธีหยุดมันไม่ให้ครอบงำวิถีชีวิตของคุณอีกต่อไปนะครับ สัญญาณ ห้า อย่างที่แสดงว่าคุณตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความกลัวก็คือ ข้อ หนึ่ง คุณปล่อยให้ปฏิกิริยาของคนอื่นส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณนะครับ เมื่อเราต้องการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง เราปล่อยให้ความคิดและความเห็นของพวกเขาหมักหมมหรือทับถมอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ความกลัวในปฏิกิริยาของคนอื่นที่จะมีต่อเรา เริ่มควบคุมความคิด การกระทำ การพูด และพฤติกรรมของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ คุณจะมีคำถามเกิดขึ้นในหัวตลอดเวลา ก่อนที่คุณจะทำอะไรสักอย่าง ในทำนองที่ว่า ถ้าทำแล้วคนนั้นจะว่าอย่างไร คนนี้จะคิดแบบไหน นี่ไม่ใช่ชีวิตปกติที่ควรจะเป็นของคนคนหนึ่งนะครับ เพราะว่านั่นคือคุณต้องคอยรับฟัง และก็ทำตามความเห็นของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ทางออกของการตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณตกเป็นทาสความคิดเห็นของคนอื่นอย่างต่อเนื่องนี้ก็คือ การรื้อฟื้นความเชื่อมั่นของคุณให้กลับมาใหม่ หยุดวัดผลการกระทำของคุณจากการต้องคอยดูว่าผู้คนจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อคุณ ให้มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณต้องการที่จะทำ และมุ่งเน้นไปที่การตอบตัวเองว่า ทำไมคุณต้องการทำสิ่งนั้น ทำไมคุณถึงอยากทำสิ่งนี้ เท่านั้นก็พอนะครับ การตั้งเป้าหมายที่เป็นจริง ทำให้สิ่งต่างๆเป็นรูปธรรม และทำให้สำเร็จได้ง่ายขึ้น เมื่อนั้นคุณสามารถที่จะเอาชนะความกลัวจากการถูกมองจากคนอื่นได้นะครับ ข้อ สอง คุณเก็บความคิดเห็นของคุณไว้กับตัวเอง ไม่กล้าพูดออกมา เช่นเดียวกับการกลัวถูกปฏิเสธที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้นะครับ ความกลัวคำวิจารณ์ของคนอื่น ก็ทรงพลังพอๆกัน มันอาจส่งผลต่อการกระทำและการตัดสินใจของคุณ เมื่อคุณมักจะรู้สึกลังเลในการสนทนา นั่นก็เพราะว่าคุณมักจะกลัวในสิ่งที่คุณจะพูด ที่อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงลบในที่ทำงานและในความสัมพันธ์ส่วนตัวในรูปแบบต่างๆของคุณนะครับ การทำตัวอ้ำอึ้งและไม่แสดงเหตุผลที่ชัดเจนในสถานการณ์ที่ควรแสดงออกมา เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คุณสูญเสียโอกาสในความก้าวหน้า เสียสิทธิของตัวเอง เสียโอกาสในการสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองและก็สังคมที่คุณอยู่ แล้วก็อาจจะไปถึงขั้นที่เพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้คนรอบตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อใจพวกเขา หรือว่าคุณกำลังไม่จริงใจ วิธีหนึ่งที่จะหยุดวงจรเลวร้ายนี้ได้ก็คือเปลี่ยนความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของคุณใหม่ ใช้เวลาสักครู่เพื่อบอกตัวเองว่าทุกคนล้วนมีความกลัว แม้แต่คนกล้าหาญที่สุดก็ยังมีความกลัว แต่คนเหล่านั้นไม่ปล่อยให้มันเข้ามาขวางทางพวกเขา ซึ่งท้ายที่สุดพวกเขาก็เข้าสู่ภาวะมีความสงบของจิตใจในที่สุด ไม่ใช่ว่าพวกเขากล้าหาญมากกว่าคนอื่นแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นเพราะพวกเขาเคารพความคิดของตัวเองมากพอที่จะพูดหรือแสดงออกมาให้คนอื่นได้ยินนะครับ ข้อสาม คุณไม่กล้าและไม่พยายามทำสิ่งใหม่ๆ บางครั้งความกลัวที่จะล้มเหลวในบางสิ่ง มันครอบงำอารมณ์ของคนเรานะครับ มันทำให้คุณลังเลที่จะมีส่วนร่วมในโครงการหรืองานที่ท้าทายกว่าเดิม ส่วนที่แย่ที่สุดก็คือหลายครั้งคุณไม่รู้ว่ามันคือความกลัว มันแฝงมาในสิ่งที่ดูดีได้หลายอย่าง มันสามารถหลอกคุณได้ว่ามันคือความรอบคอบ มันสามารถแสดงออกมาเป็นการผัดวันประกันพรุ่งที่มีข้ออ้างสารพัดมาให้คุณ มันปลอมตัวเป็นการรอเวลาเพื่อหาความรู้และข้อมูลให้ครบก่อนจึงลงมือทำ หรือแม้แต่มันโจมตีคุณตรงๆด้วยความวิตกกังวลอย่างเต็มที่จนคุณไม่กล้าลงมือทำอะไร เมื่อเราต้องนิ่งเฉยเหมือนคนเป็นอัมพาตด้วยความกลัวประเภทนี้นะครับ เรามักจะใช้ความคิดเชิงลบที่บั่นทอนความสามารถของเรา เราจะบอกกับตัวเองในทำนองที่ว่าฉันไม่ดีพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมนั้น หรือว่าฉันจะไม่มีวันดีเท่าพวกเขา หรือว่าคนอย่างฉันทำไม่สำเร็จหรอกจะพยายามไปทำไม คำพูดประเภทนี้ยิ่งลดความนับถือตัวเองลง ไม่ต้องพูดถึงความศรัทธาในความสามารถของเรา มันไม่มีทางเกิดขึ้นเลยถ้าเราคิดแบบนี้ คุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่า คนบางคนเขียนข้อความสร้างแรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ไว้อ่านหรือพูดให้ตัวเองฟังเพื่อเป็นคาถาป้องกันและกำจัดความกลัวที่มีอยู่ในตัวเองนะครับ แม้ว่าคำพูดพวกนั้นแรกๆมันอาจจะฟังดูเกินจริงไปสักหน่อย ขัดแย้งกับความรู้สึกของคุณสักนิด แต่มันก็ใช้งานได้ผลดีจริงนะครับ คนกล้าหาญและคนสำเร็จจะรู้เคล็ดลับดีว่า ความกลัวนั้นมันกลัวคำพูดสร้างแรงบันดาลใจอยู่ไม่น้อย เพราะฉะนั้นจงปลุกใจตัวเองอยู่เสมอ ลองดูด้วยตัวคุณเอง เขียนคำพูดสร้างแรงบันดาลใจสักหนึ่งหรือสองประโยค ติดไว้บนกระจกห้องน้ำหรือประตูตู้เย็นของคุณ การเห็นข้อความเชิงบวกเหล่านั้น วันแล้ววันเล่าจะค่อยๆเริ่มส่งผลดีต่อคุณ คุณจะเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และเริ่มสนุกกับการมองตัวเองในแง่บวกมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดและลงทุนน้อยที่สุด ไม่มีความเสี่ยงที่จะทำให้อะไรเสียหาย และที่สำคัญสามารถเริ่มทำได้ทันทีนะครับ ข้อ สี่ คุณหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่ถูกต้อง นี่ก็แสดงว่าความกลัวอาจจะกำลังชนะคุณนะครับ เราให้ความสำคัญกับแรงกดดันจากคนอื่นมากเกินไป ในหลายๆสถานการณ์ จิตใจและหลักการของคุณที่เคยยึดถือมา บอกคุณว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่คุณจะต้องทำ แต่คุณหลีกเลี่ยงที่จะทำ เพราะว่ากังวลกับความกลัว มันทำให้เรายอมแพ้ทุกอย่าง เพราะคิดว่าถ้าทำไปแล้ว จะมีผลย้อนกลับมาที่ไม่ดีกับเรา และจะมีบางคนไม่ชอบเรา อาจจะเป็นเพราะคุณไม่ต้องการเหยียบเท้าใคร หรือว่าคุณเพียงต้องการให้ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างมากที่สุด แล้วคุณจะทำอย่างไรเมื่อต้องเลือกระหว่างถูกและผิด สุดท้ายก็คือคุณไม่เลือกทำอะไรเลย อยู่เฉยๆดีกว่า คุณจะกลายเป็นคนที่ลืมหลักการของตัวเอง การกลัวจนลืมสิ่งที่ยึดมั่นในชีวิต หรือว่ากลัวจนต้องทำเป็นไม่รับรู้ค่านิยมแห่งชีวิตของตัวคุณเอง ถือเป็นความกลัวขั้นสูงสุดอย่างหนึ่งที่เสียหายต่อความคิดและจิตวิญญาณเป็นอย่างมากของมนุษย์คนหนึ่งนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆในระยะยาวและคุณไม่แก้ไข คุณจะกลายเป็นคนที่สูญเสียความนับถือตัวเองไปอย่างถาวร และนั่นจะเป็นสาเหตุแห่งการย่ำอยู่กับที่หรือพังทลายของสิ่งอื่นๆอีกมากมายในชีวิตของคุณที่จะตามมานะครับ หลังจากที่คุณกลายเป็นคนไม่เคารพตัวเองอีกต่อไป วิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก็คือการตัดสินใจอย่างมีสติ เพื่อยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ค้นหาความกล้าหาญในตัวคุณ โดยปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกลัวสัก สองสาม นาที ให้มันเปิดเผยตัวเองออกมา แล้วคุณจัดการเอาหลักการประจำใจที่คุณยึดถือมาฟาดฟันและก็จัดการกับมัน แล้วลงมือทำสิ่งที่ถูกต้องทันที ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ไม่ว่าจะมีคนรู้เห็นหรือไม่ก็ตาม คุณยังสามารถลองเขียนสิ่งที่คุณกลัวลงไปบนกระดาษ แล้วฉีกมันหรือว่าเผามันทิ้ง ด้วยเทคนิคและวิธีคิดนี้ คุณจะได้เห็นความกลัวของคุณลุกเป็นไฟ คุณก็สามารถปล่อยให้มันมอดไหม้และก้าวต่อไปได้เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตของคุณนะครับ ข้อ ห้า คุณติดนิ่งอยู่ในจุดที่คุณอยู่มาแต่เดิมอย่างยาวนาน คุณปรับตัวเข้ากับงานของคุณได้เป็นอย่างดี คุณปรับตัวเข้ากับความสัมพันธ์ของคุณได้เป็นอย่างดี ปรับตัวเข้ากับสุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดี คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณสบายๆ ชิลๆ และปลอดภัยอย่างยาวนาน ความรู้สึกที่คุณได้รับก็คือ คุณบอกตัวเองว่าสิ่งนี้ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องเสี่ยงกับความเหนื่อยหรือล้มเหลวในการหาก้าวต่อไปของชีวิต นั่นเป็นสิ่งที่อาจจะผิดอย่างมหันต์ในอีกไม่นานหลังจากนี้ นั่นมันอาจจะเป็นแค่ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธที่เข้ามาครอบงำชีวิตของคุณ และหลอกให้คุณอยู่นิ่งๆในจุดที่คุณคิดว่าสะดวกสบายที่สุดแล้ว การหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมและรู้สึกปลอดภัยกับจุดเดิมนานเกินไป ไม่สอดคล้องกับหลักการที่เป็นไปของโลก ไม่สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ส่วนใหญ่ และไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลยในระยะยาว มันทำลายสัญญาณแห่งความหวังที่จะเติมชีวิต และความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆให้กับเรา วิธีหนึ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงความกลัวประเภทนี้ก็คือ เราจะต้องจัดการทุกอย่างแม้แต่เรื่องยิบย่อยให้เข้ารูปเข้ารอยเสมอ และเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆมาเสริมความท้าทายอยู่เสมอ วิธีการออกจากภาวะหยุดนิ่งที่ไม่ก้าวไปไหนก็คือการกล้าเสี่ยง แม้ว่าจะเป็นเพียงความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆเพื่อความสนุกสนาน ไม่ใช่เสี่ยงระดับชีวิตหรือระดับอนาคต ก็ต้องลองทำดู มันจะทำให้คุณได้สัมผัสโลกแห่งความน่าทึ่งของประสบการณ์ใหม่ ใช้ความสุขเดิมเป็นฐานเพื่อลองก้าวขาออกไปสู่อนาคตที่ใหม่กว่าเสมอ เริ่มก้าวสู่เกมที่คุณถนัดอยู่แล้วในขนาดที่ใหญ่กว่าเดิม เลิกกังวลว่าคุณจะทำให้ใครผิดหวัง ไม่ต้องเกรงว่าใครจะเสียอะไรไปจากการที่คุณจะได้อะไรเพิ่ม ตราบใดที่คุณยังไม่คดโกงหรือทำร้ายใคร หรือว่าคุณไม่ได้สิ่งต่างๆมาด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมายและศีลธรรม ถึงเวลาออกจากสนามเดิมที่คุณรู้สึกปลอดภัยกว่า แล้วเริ่มต้นฝันถึงวันพรุ่งนี้ที่สดใสกว่า และก็น่าตื่นเต้นกว่าเดิมนะครับ ความกลัวประเภทต่างๆที่ฉุดรั้งคุณไว้ ความกลัวมักจะหลบซ่อนอยู่ในเบื้องหลัง ต่อไปนี้คือประเภทของความกลัวที่ส่งผลกระทบต่อเราทุกคนในชีวิตของเราในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง สิ่งสำคัญก็คือต้องจำไว้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่เคยตกอยู่ในความกลัวนะครับ ความกลัวมีอะไรบ้าง ความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ ความกลัวการทำผิดพลาด การกลัวคำวิจารณ์ การกลัวความล้มเหลว การกลัวการถูกทอดทิ้ง กลัวไม่เป็นที่รักและไม่เป็นที่นิยมของคนอื่นนะครับ อย่างนี้เป็นต้น วิธีเอาชนะความกลัวของคุณ เนื้อหาใน อี พี นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คุณตกใจ ตรงกันข้าม คุณสามารถใช้มันเป็นสัญญาณที่เป็นเหมือนมิตรที่หวังดีมาปลุกหรือว่ากระตุ้นเตือนตัวคุณนะครับ เพื่อให้คุณมีความหวังและแรงบันดาลใจ รวมทั้งรู้เท่าทันสิ่งที่เรียกว่าความกลัวที่มาแอบแฝงอยู่ในความคิดและจิตใจของคุณ ซึ่งคนจำนวนมากยังไม่รู้ตัว ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับและเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ ใช้มันเพื่อช่วยเปลี่ยนความกลัวจากสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ในชีวิต ให้เป็นสิ่งที่เพิ่มความกล้าหาญและขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ตั้งคำถามกับตัวเองว่า คุณมีหลักการและยึดถือค่านิยมอะไร จงมีศรัทธาในตัวเอง นั่งสมาธิ ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน เขียนบันทึกประจำวัน ตระหนักไว้เสมอว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว พูดคุยปรึกษากับคนที่คุณรักและไว้ใจเป็นต้นนะครับ ขอให้ทุกคนก้าวผ่านความกลัว สร้างชีวิตที่กล้าหาญและก้าวหน้ากันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับ สามารถให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่อง กดไลค์ และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ